สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแจ่วแมงดาปลาทูแซ่บๆกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็นำทุกอย่างไปย่างนะคะ แมงดาปลาทูพริก แล้วก็หอมกระเทียมนะคะ แล้วก็เห็ดฟางนะคะ ที่เราจะใส่นำไปย่างให้สุกก่อนนะคะ แมงดาก็แนะนำเป็นแมงดาตัวผู้นะคะ จะได้หอมกว่า จากนั้นเราก็นำทุกอย่างที่เราย่างนะคะ ที่เป็นชิ้นใหญ่แล้วก็หั่นหั่นก่อนนะ จะจะได้โขลกง่ายขึ้นนะคะ แมงดาเราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อน เพื่อความสะดวกในการโขลกจะได้โขลกง่าย เห็ดฟางก็เหมือนกันนะคะ หอมกระเทียมนะคะ เราก็ปอกเปลือกเขาก่อน ส่วนปลาทูเราก็แกะก้างเขาออกดีๆก่อนนะคะ เมื่อเราแกะก้างออกหมดแล้วเราก็นำไปโขลกนะคะ โขลกเราจะโขลกทุกอย่างให้ละเอียดก่อนใส่เครื่องปรุงนะคะ เมื่อเราโขลกทุกอย่างละเอียดได้ที่ที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็ชิมดูก่อนนะคะ เพราะปลาทูบางร้านจะเค็มนะคะ บางร้านก็ไม่เค็มมาก เราต้องชิมรสชาติก่อน จากนั้นเราถึงจะไปใส่พวกเครื่องปรุง พวกน้ำปลาอะไรนะคะ เราจะได้กะปริมาณการใส่ได้ถูกนะคะ ใส่น้ำปลาใส่ชูรสนะคะ ชูรสถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ถ้าอยากให้นัวๆหน่อยเราก็ใส่สักนิดนะคะ เมื่อเราโขลกทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ชิมดูรสอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่ารสชาติเขาได้ที่หรือยัง อ่า เพิ่มน้ำปลาอีกนิดนะคะ ส่วนมะนาวนะคะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวนิดหน่อยจะเติมมะนาวก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่มะนาวเลยก็ได้นะคะ และสุดท้ายตามด้วยต้นหอมผักชีนะคะ ก็โขลกทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นเราก็เตรียมตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ตอนนี้หอมกลิ่นแมงดามากๆเลยค่ะ และแล้วน้ำพริกแมงดาปลาทูใส่เห็ดฟางของเราก็เสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ จะทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆ หรือข้าวสวยก็อร่อยไม่แพ้กันนะคะ แนะนำให้หาผักนะคะ มาทานคู่ด้วยจะอร่อยมากเลยค่ะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ